มาครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะจัด วาซาบิ กับปูอัดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ตำไว้ กินแบบให้ขึ้น ให้ขึ้นสมองเลยนะครับ ผักสดๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ราด ดูนะครับ อืม ขึ้นจมูกครับ อืม เพิ่งเลิกงานมานะครับผมเหนื่อยๆ ก็ไม่กินข้าวเย็นนะครับผม หาอะไรรองท้อง ก็ได้ ปูอัดเนี่ยนะครับผมกับวาซาบิ ของโปรด นะครับ แล้วก็ห่อผัก นิดนึงนะครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมที่ตำไว้ นี่ผมก็จะตำใส่กระอาบไว้ตลอดนะครับ อืม อืม ปูอัดกับวาซาบินะครับผม อืม เน้นๆเลยครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับผมเดี๋ยว สักพักก็ จะไปซักผ้าแช่ผ้าไว้ นี่ครับผมปูอัด อันนี้ก็จะเป็นผักสดนะครับผม คือมื้อเย็นก็จะพยายามจะไม่กินข้าวนะครับ ก็ ซื้อปูอัดซื้ออะไรมาลองท้องไว้ อืม ขึ้นจมูกครับ ไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ด้วยนะครับผมพยายาม จะไลฟ์สดทุกวันนะครับ พยายามจะไลฟ์สดให้เพื่อนดูทุกวัน อืม ไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ช่องบอยซัง-everyting นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วาซาบิสดๆนะครับผม กับผัก เนี่ย ใส่น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับผมตำเอง นี่ก็จะเป็น อาหารรองท้องเฉยๆนะครับผมเพราะตอนเย็นเพิ่งเลิกมาสองทุ่ม ไม่ทานข้าวเย็นนะครับ ขอสองดุนเลยนะครับ จะหมดละ ตบท้ายด้วยน้ำจิ้ม อืม น้ำตาไหลครับ ดอกเมื่อกี้เผ็ด ดอกเมื่อกี้เผ็ด เผ็ดวาซาบิ ซื้อมาจะหมดแล้ว มาครับผมเพื่อน คำสุดท้าย จัดหนักๆเลยนะครับ เขาแบบช็อตหนักๆนะครับผมช็อตนี้วาซาบิ น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว น้ำจิ้ม จิ้มเราจะตำเองใส่กระอับไว้ตลอดนะครับผมในตู้เย็นจิ้มซีฟู้ดเป็นคนชอบกิน อ่า ยอดครับรสนี้เผ็ดเอาเรื่องครับผม ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ